แวะมาเยี่ยมน้องมีบุญ เต่าทองน้องมีบุญนะ อ่าเหมียวตามมาด้วยเหรอ กูมาเอา ปลาบุ้งให้น้องมีบุญ ปลาบุ้งให้น้องมีบุญกินปลาบุ้งให้น้องมีบุญกิน กินลูกนะ กินอยู่ตรงนี้เนอะ พร้อมทั้งอาหารเม็ดด้วย อาหารเม็ดให้น้องมีบุญเนาะ อาหารเม็ดกินตรงนี้ลูกเนอะ กินกินกิน กินก่อนกินก่อน อาหารเม็ดให้น้องมีบุญกินเหมียวไม่ยุ่งลูกเหมียวไม่ยุ่งถอยมานี่ถอยมา เหมียวถอยมา เหมียวถอยออกมา <laughs> ไปยุ่งน้องทำไม ห้ามยุ่งห้ามยุ่งกับเต่าห้ามน้องยุ่งกับเต่าทอง เดี๋ยวเต่ากัดเต่ากัดมา น้องให้เขากินตรงนี้เนาะ กินตรงนี้ กินตรงนี้ อ่าไม่ต้องมายุ่งนะเหมียวนะ อันนี้เอานี่บังไว้ก่อน บังไว้เดี๋ยวไก่มาแย่ง เดี๋ยวไก่จะมาแย่งปิดบังไว้ก่อนบังไว้ก่อนให้เขาอยู่ตรงนี้ ให้เขาอยู่ตรงนี้เนาะ เต่าทองน้องมีบุญอยู่ตรงนี้ลูกอยู่ในนี้นะ แต่มาแย่งกินอาหารน้องเหมียวให้น้องเต่า ใช่ไก่จะมาแย่งกินอาหารน้องเต่า น้องเหมียวไม่กินละเหมียวกินไม่ได้เนาะไปละ หลวงปู่เก็บกวาดตรงนู้นเรียบร้อยแล้ว เก็บกวาดทางนู้นแล้วก็ จะมาถ่ายบรรยากาศ หลังจาก ปอกใบไม้ไปแล้วทำความสะอาดแล้วเนาะให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมว่า วัดโป่งชัยเป็นยังไงบ้าง ครับก็จะถ่ายจากมุม ด้านหน้าเข้าไปเลยเนาะ <laughs> ด้านหน้า จาก ถนนหน้าวัดภายในวัดเนี่ยนะไม่ใช่ถนนนอกนะถนนภายในวัด ให้กับทุกท่านได้ดูได้ชมกันว่าเข้ามาในวัดแล้ว มีอะไรเป็นยังไงบ้าง <laughs> ระหว่างที่ทำ เก็บกวาดทำความสะอาดแล้วก็จะดู ร่มรื่นร่มเย็นสะอาดสะอ้าน สบายหูสบายตา น้องเหมียวน้องไก่ก็ออกมาวิ่งเล่นกันละ แต่ถ้า <laughs> เวลาผ่านไป แบบมันก็จะร่วงมาอีกก็เป็นธรรมดาเนาะ งั้นเราต้องเก็บกวาดเก็บกวาดทำความสะอาดอยู่เป็นประจำ ก็จะทำให้สถานที่สะอาดสะอ้าน ถ้ามี ใครเข้ามาดูแล้วก็จะ มองแล้วก็สบายหูสบายตามีความสุข บรรยากาศร่มรื่นร่มเย็นนะก็ขอเชิญชวนทุกท่านเนาะ ที่มี จิตศรัทธา เข้ามาร่วม บุญ ไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนา กับสักการะไหว้พระพุทธที่พุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันพระวันพระ วิสาขบูชาเนาะก็เป็นสถานที่ ที่นี่มีสังเวยทั้งหมดสี่สถานที่คือ เสวียนอโศกเสวียนอโศกคือตรงนี้นะ เสวียนอโศกเป็นสถานที่ที่จำลองพระพุทธเจ้า ประสูติ เจ้าชายสิทธัตถะประสูติจากครรภ์พระมารดา ก็ได้สร้างเสาหินอโศก เป็นเป็นสัญลักษณ์จำลองไว้ตรงนี้ว่าเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้า ทรงประสูติจากครรภ์พระมารดานะ หลังจากนั้นก็ไปเป็นสถานที่สังเวชที่สองคือ พุทธคยาเจดีย์ พุทธคยาเจดีย์ก็เป็นสถานที่ที่พระเจ้าทรงตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ตรงนั้นก็มีพุทธคยาเจดีย์อยู่ตรงนั้นนะ และอันนี้เป็น สังเวชนียสถานแห่งที่สามคือ สรนาถ สถานที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาครั้งแรก เรียกว่าปฐมเทศนา ก็อยู่ที่บริเวณนี้ และอีกสถานที่หนึ่งคือสถานที่ข้างในนู้นเป็นสถานที่วิหารปรินิพพาน ก็เป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานเนาะ ทั้งหมดก็มีสี่สังเวชด้วยกันก็ ขอเชิญทุกท่านเข้ามากราบสักการะ สังเวชนียสถานทั้งสี่ได้ ก็มาได้ทุกวันเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นวันนู้นวันนี้ถ้าใครมีความพร้อมเมื่อไร สะดวกเมื่อไร <laughs> ด้วยมาด้วยกำลังจิตศรัทธา ก็ขอเชิญเนาะที่พุทธสถานวัดปุชัย ตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มจังหวัดลำปางหรือติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ แปด เก้า แปด หก ห้า สอง หรือค้นดูใน Google ก็ได้นะ ใน Google พิมพ์ไปว่าพุทธสถานวัดโป่งชัย ก็จะเห็นภาพต่างๆที่ได้บันทึกไว้ มาตั้งแต่แรกๆมีเป็นร้อยเป็นพันภาพเนาะเข้าไปเข้าไปค้นนั้นได้เลย พิมพ์ว่าพุทธสถานวัดโป่งชัยใน Google นะจะเห็นอย่างนั้นเลย คราวนี้ก็ถ่ายบรรยากาศให้ดูได้ชมกันนะว่าเป็นบรรยากาศ ร่มรื่นอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ท่ามกลางธรรมชาติที่ก็จะมี น้องเหมียวน้องไก่ อยู่ร่วมกันที่นี่นะ และสรรพสัตว์ทั้งหลาย คราวนี้ก็ขอนำบรรยากาศนี้ให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกัน ที่เก่าแก่อีกที่หนึ่งก็คือวิหาร วิหารหรือพระอุโบสถ ที่เก่าแก่อายุ หลายร้อยปีนะ หลายร้อยปีที่อยู่ตรงนี้นะตอนนี้ เริ่มชำรุดผุพังไปเรื่อยๆ เหลือเพียง <laughs> เป็นซากปรักหักพัง ซากปรักหักพังนะ ก็ ขอเชิญทุกท่านเข้ามากราบสักการะได้เนาะ ครับก็เป็นบรรยากาศที่ ได้ เก็บกวาดทำความสะอาดแล้วก็ดูร่มรื่น น่าเข้ามานะเข้ามาเดินจงกรมมาเดิน ปฏิบัติจิตภาวนาได้ตรงนู้นเป็น วิหารพระปรินิพพานนะ อยู่ด้านนู้นนะครับ ใต้ต้นโพธิ์ต้นศรีมหาโพธิ์ ด้านนี้เป็น วิหารหลังเก่าหรือพระอุโบสถเก่านะอายุหลายร้อยปีนะ ตรงนี้ก็เข้ามากราบไหว้พระได้แล้วครับ ก็รับดูรับชมไปโดยรอบๆเนาะเป็นบรรยากาศของวัดเก่า วัดเก่าแก่โบราณ ด้านนี้เป็น พระพุทธรูปพระพุทธองค์ทรง ตรัสรู้ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ครับก็วันนี้ทำบรรยากาศให้ดูเนาะอันนี้เป็นวิหารพระปรินิพพาน แม่เหมียวตามมาด้วยเหมียว แม่เหมียวตามมาด้วยไม่เข้าไปแล้วไม่เปิดแล้วเดี๋ยวเหมียวเข้าไป เข้าไปนั้นออกไม่ได้ แต่ในนู้นเป็นลานปฏิบัติธรรมครับ ลานป่าไผ่และป่าลานข้างในนู้น ก็เก็บกวาดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สะอาดสะอ้านดีเนาะ ก็เดี๋ยวโอกาสข้างหน้าเขาก็มีใบไม้ร่วงลงมาก็เป็นธรรมดาธรรมชาติของเขาเนาะ ก็ค่อยเก็บค่อยทำไปทุกๆวัน ครับสำหรับในคลิปนี้อาจจะเห็นได้ไม่ ไม่ครบถ้วนทุกอย่าง <laughs> ก็สามารถเข้าไปดูใน Google ได้เนาะเข้าไปค้นหาใน Google ได้เลยนะ พิมพ์ไปเลยพุทธสถานวัดโป่งชัย ก็จะขึ้นมาที่นั่นนะมีมีภาพเป็นพันๆภาพนะ ตั้งแต่มี คณะสัตยาญาติธรรมเข้ามา กราบไหว้พระการมีการเข้ามา ทำร่วมบุญกันหลายๆกิจกรรมที่อยู่ในนั้นมาก็สามารถมองเห็นได้เนาะ การสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่านที่ ได้รับดูรับชมและติดตามช่องของหลวงปู่ในทุกๆช่อง ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเทอญ สาธุ เหมียวตามตลอดตลอดเลยโอ้ยมาแล้ววิ่งมาแล้ว <laughs> วิ่งมาอย่างเร็ววิ่งมาอย่างเร็ววิ่งมาอย่างเร็ว <laughs> วิ่งตามหลวงปู่วิ่งกลับมา อ่าวิ่งเข้ามาเลยเร็ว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 เด็ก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 วัดเด็กวัดเด็กวัด <laughs> เด็กเด็กเด็กเล็กวิ่งเข้ามาในบ้านละ ในบ้าน <laughs> บ้านร่มรื่นร่มรื่นร่มรื่นร่มเย็น ร่มรื่นร่มเย็นสบายครับ ครับก็ขอไว้ยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะพบกันใหม่คลิปต่อไปโชคดีมีสุข ทั่วกันทุกคนทุกท่านสาธุ